ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้นะคะวันนี้ที่มันมีรูปของการหารือร่วมกันนะเป็นรูปของการดินเนอร์นะคะทั้งหมด 5 หัวหน้า นะคะแล้วก็เป็นแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลด้วยก็คือจะมี พลังประชารัฐนะคะแล้วก็พัชรวาทแล้วก็ธรรมนัสเนี่ยมาร่วมงานด้วย ทันทีที่รูปนี้ปล่อยออกมานะคะก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนาหูเลยเราก็ขออนุญาตเนี่ยนะคะที่จะไป รายงานนะคะในส่วนของคุณบก.ปุ๊นะคะเรามาดูกันนิดนึง เราก็ดูภาพนี้กันไปก่อนนะคะก็บอกว่าบก.ปุ๊นะคะก็ได้โพสต์ว่า อุ๊งอิ๊งนะคะแพทองธารชินวัตรเนี่ยลูกสาวเจ้าของพรรคเพื่อไทยนั้นคือหนามตำใจ สถานะนายกรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสิน เกิดอะไรขึ้นนะคะบอกว่าในงานเลี้ยงกินข้าวนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีคลังเนี่ยแหละ นะกับหัวหน้าพรรค แล้วก็แกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่ห้องอาหารนะอยู่บน อาคารโครนอสนะคะสาทรทาวเวอร์นะอยู่ในชั้นที่ 26 นะคะซึ่งมีผู้ที่มาร่วมโต๊ะดินเนอร์ด้วยเนี่ยประกอบไปด้วยนายกอึ่งไข่นะคะก็คือนายกหุ่นเชิดเศรษฐาทวีสิน เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย คนที่สองนะคะคนต่อมาก็คืออุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเป็นนายหญิงนะคะเป็นนายน้อยหัวหน้าพรรคเพื่อไทย 3. อนุทินชาญวีรกุลนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย 4. พีรพันธ์สาลีรัตนวิภาค ไม่ใช่สิ พีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคนะคะเป็นหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติ 5. พันตำรวจเอกทวีสอดส่องหัวหน้าพรรคประชาชาติ 6. วราวุฒิศิลปะอาชานะคะหัวหน้าพรรคไทยชาติพัฒนา คือจริงๆต้องเรียกว่า5พรรคเนาะ1 2 3 4 5หัวหน้าเนี่ย5คนนะคะ5พรรคแต่ว่า มีคนมานั่งเนี่ยก็คือบวกเศรษฐาเข้าไปด้วย เขาบอกว่าในขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนั้นไม่ได้ปรากฏตัว แต่กลับมีนะคะ พัชรวาทวงษ์สุวรรณประธานที่ปรึกษา พร้อมด้วยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าเลขาธิการพรรคเนี่ยมาแทน ในทางพฤตินัยเนี่ยมันคือแป้งนะคะ มันคือแป้ง คนของพรรคเพื่อไทยนั่นแหละก็คือมาร่วมด้วยช่วยกัน เขาบอกว่านายภูมิธรรมนะคะซึ่ง เป็นรองนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็เป็นรัฐมนตรีพาณิชย์แล้วก็หมอมิ้งนายแพทย์พรหมินทร์เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ก็มาร่วมโต๊ะด้วยเอาง่ายๆนะคะในวงกินข้าวทั้งหมด10คนมีเพียงอุ๊งอิ๊งเท่านั้นที่ไม่ได้ไปร่วมครม.แต่มาในฐานะของนายหญิง นะหรือว่านายน้อยของ พรรคเพื่อไทยนั่นเอง แต่นั่นก็คือในทางนิตินัย เพราะตำแหน่งที่แท้จริงแล้วเนี่ยลูกสาวเจ้าของพรรคเพื่อไทยหรือว่าทักษิณชินวัตรนั่นเอง ในวงกินข้าวถึงแม้ว่าเศรษฐานั้นจะนั่งเป็นผู้นำ ในฐานะของหัวหน้าครม.แต่อีกบทบาทหนึ่งเศรษฐาก็เป็นเพียงแค่ลูกกระจอกนะคะเป็นลูกพรรคของเพื่อไทยคนหนึ่งเท่านั้นก็คือเหมือนที่เราได้พูดนะว่าเป็นนายกหุ่นเชิดนั่นแหละ ไม่ได้มีอำนาจในการตัดสินอะไรเลยเขาเพียงแค่เชิดขึ้นมาเพื่อรับตำแหน่ง นะบอกว่าเนี่ยแหละสุดท้ายแล้วก็เป็นเพียงแค่ลูกพรรคคนหนึ่งที่มีหัวหน้าพรรคเป็นนายหญิงนะคะของพรรคก็คือคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร แพทองธารนั้นจึงเป็นหนามยอกอกเป็นหนามตำใจ ในสถานะของนายกรัฐมนตรีของเศรษฐาทวีสินเนี่ยแหละ และมันก็จะเป็นไปจนกระทั่งหมดอายุไข รัฐบาลทวีสินเนี่ยแหละนะคะก็คือเศรษฐาทวีสิน อย่างน้อยก็คือเป็นได้แค่นายกหุ่นเชิดที่ก็คิดว่าน่าจะเป็นความภาคภูมิใจสูงสุด ของทางเศรษฐาแล้วแหละนะคะเพราะว่าเขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าทักษิณนั้นน่ะกี่รุ่นต่อกี่รุ่นเนี่ยเขาก็จะใช้ หมากนะคะหรือว่าคนที่เป็นเครือญาติของเขาเนี่ยขึ้นมาดำรงตำแหน่งอย่างที่เราทราบนะคะไม่ว่าจะเป็น สมชายนะหรือว่าเป็น สมัครนี่ก็คือเป็น สิ่งที่เขาส่งมาเป็นตัวแทนนั่นแหละนะคะแล้วก็ต่อมาก็มาเป็นยิ่งลักษณ์ถูกไหมคะแล้วสรุปสุดท้ายแล้วมันก็ไม่เหลือใครแล้วเหมือนที่เราได้พูดแล้วแหละว่า คุณหญิงพจมานเขาก็ไม่ชอบนะไม่ชอบออกหน้าทางด้านการเมือง ขออยู่เป็นคนที่ support ด้านหลัง ส่วน โอ๊กนี่ก็ไม่ถนัดการเมืองนะโอ๊กเนี่ย แล้วก็จะมีข่าวไม่ค่อยดีเนาะตั้งแต่สมัยตอนที่เขาเข้ามาในวงการบันเทิงเป็น ไฮโซเป็นเซเลบนะคะแล้วก็ ไม่ได้มายุ่งเกี่ยวอะไรทางด้านการเมืองมี่คิดว่าไม่มี เราต้องพูดตรงๆนะก็คืออาจจะไม่ค่อยมีสง่าราศีอะ บางคนแซวด้วยซ้ำนะว่าเพราะว่าเขาเคี้ยวหนมเยอะเขาเล่นหนมเยอะเขาเล่นน้ำแข็งเยอะอะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมี่ก็จำได้นะว่าตอนสมัย ที่ ที่เราเห็นจากภาพข่าวเขาอะนะคือมี่ก็ไปหาข้อมูลอะนะ คุณโอ๊คเนี่ยตอนหนุ่มๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นไฮโซที่สาวๆเนี่ยกรี๊ดกันเลยนะเราตามข่าวไปดูเนี่ยเราก็เห็นภาพเนี่ยค่อนข้างที่จะดูหนุ่มแล้วก็ดูดีกว่านี้อะแต่ว่าพอ มีการให้สัมภาษณ์นะกับสื่อบางรายเนี่ยทำไมเขาดูแปลกประหลาดไปเลยอะดูแบบแววตาตื่นมันเหมือนกับคนที่มีปัญหาเรื่องยาอะไรประมาณนั้นอะมันก็เลยเป็นมีมพิเศษที่คนเขาแซวกันเลยว่า ดูท่าทางแบบโอ๊คจะ ตกใจอยู่ไม่น้อยนะแบบดูแล้วแบบตื่นตัวดูดีดอ่ะต้องใช้คำว่าดีดนั่นแหละก็มันก็เลยทำให้ชื่อเสียงของโอ๊คไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะแล้วก็ต่อมาอีกคนหนึ่งก็คือพี่สาวก็คือคุณเอมนี่ก็จะอยู่ในแวดวงธุรกิจนะคะเขาทำธุรกิจเขาไม่เคยแหลมเข้ามาในโลกการเมืองเลยก็คงไม่ถนัดจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีอยู่หนึ่งเดียวเนี่ยแหละก็คืออุ๊งอิ๊งนะแล้วอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับพ่อมากนะคะด้วยความที่ว่าเป็นน้องคนสุดท้องเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทักษิณเนี่ยไปหาเสียง ไป เขาเรียกว่าอะไรปราศัยอะไรเงี้ยอิงก็จะตามไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะซึมซับในเรื่องของการเมืองมากกว่าคนอื่นเลยในขณะที่พี่น้องคนอื่นเนี่ยโตก็อาจจะ แยกย้ายนะไปเรียนต่างประเทศอะไรประมาณนี้แต่ว่าอิงเนี่ยคือก็มาเรียนในจุฬาก่อนแล้วก็เจอมรสุมทางด้านการเมืองเต็มๆเลยว่างั้นเถอะก็เลยทำให้มีบทบาทเยอะนะคะแล้วก็อยู่เอาเรียกว่าอยู่ในช่วงการเมืองของทักษิณมาโดยตลอดเนาะที่ จำได้นะตอนนั้น เคยอ่านข่าวก็สื่อก็แซวแหละว่า อุ๊งอิ๊งเนี่ยก็น่าจะไม่ธรรมดานะคะเพราะว่าพอทันทีที่ได้รับการ พิจารณานะฟังคำพิพากษาของพ่อกับแม่เขาอะไรเงี้ยเขาก็ บืนปากนะซึ่งมี่ก็ได้ไปอ่านมาคร่าวๆเขาก็บอกว่าเขาก็มองว่ามันไม่มีความยุติธรรมไงที่ตัดสินในคดีของ แม่เขาอะของคุณหญิงพจมานเนี่ยเขาก็เลยแบบยอมรับไม่ได้อะกับ คำตัดสินอันนี้เขาก็เลยแสดงออกมาทางหน้าตา เขาก็บอกว่ามันน่าจะเป็นทางเดียวที่เขาจะสามารถแสดงออกมาได้ไงก็คือมันไม่ยุติธรรมกับแม่กูเขาก็เลยแสดงออกมาทางด้านสีหน้า ก็เรียกว่าเป็นมีมเลยทีเดียวนะ ต่อมานะคะก็นั่นแหละ ทางบก.ปุ๊นะคะก็เลยบอกว่าและจะเป็นไปจนกระทั่งหมด อายุ ของรัฐบาลอึ่งไข่เนี่ยแหละเพราะคนอย่างทักษิณนะคะชินวัตรไม่เคยปล่อยให้พรรคการเมืองของเขานั้นหลุดออกไปจากวงจรการควบคุม ของตระกูลชินวัตรเลยแม้แต่วันเดียวอันนี้มี่เห็นด้วยกับบก.ปุ๊นะ ก็คือทุกคนที่เขาเชิดขึ้นมาทุกคนทั้งหมดเลยเหมือนที่ผ่านมาเราก็เคยแซวชลน่านนะคะที่ทำความเคารพนายหญิงเนี่ยชนิดที่เรียกว่าก็ไม่ได้ต่างอะไรกับปูอัดนะที่โค้งแบบสุดตัวเลยอะซึ่ง มันโอเคเราเข้าใจแหละว่าเขาก็มีอำนาจอ่ะถูกไหมก็คือเอาง่ายๆมันก็เหมือนกับเวลาเราดูหนังเจ้าพ่อนายน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่าเป็นนายหญิงของบ้านอ่ะ ก็นั่นแหละไม่ว่าเขาจะอายุ10 ขวบอายุ5 ขวบคุณก็ต้องทำความเคารพมันก็เหมือนกับอะไรเหมือนกับที่คุณเห็นนายทหารนั้นทำความเคารพ ทองแดงหรือว่าฟูฟูนั่นเองไม่ได้ต่างกันเลยไง เพราะว่า คนพวกนี้ต่ำกว่าทางอุ๊งอิ๊งทั้งหมดนะก็เลยต้องทำความเคารพแบบนั้นแหละมันก็เลยเป็นที่มาของภาพที่โอ้โหหมดความสง่างามนะไม่ว่าจะเป็นชลน่านนะคะหรือว่า เร็วๆนี้ก็มีการเดินกุมเป้านะทำความเคารพแล้วก็จุมพิษมืออุ๊งอิ๊งนะคะแล้วก็เศรษฐาเนี่ยตัวโยงมากทุกคนก็เห็นแต่ว่าเวลาเดินกับ อุ๊งอิ๊งเนี่ยนอบน้อมมากนะโอ้โหไหล่นี่ค้อมแบบค้อมลงมาเลยอ่ะค้อมไหล่อะไรประมาณนี้มันก็เลยทำให้คนก็มองไงว่ามันหมดความสง่างามแต่ว่าโอเคคือเขาไม่ได้เป็นลักษณะ เราจะเทียบว่าอะไรอ่ะเขาไม่ได้เป็นลักษณะแบบว่า นายกรัฐมนตรีกับ หัวหน้าพรรคการเมืองนะไม่ใช่นะมันเป็นลักษณะของคนที่ว่าเจ้านายกับลูกน้องอ่ะถูกไหมก็คือเศรษฐาเนี่ยเป็นนายกก็จริงแต่เวลาอยู่กับอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขาก็คือลูกน้องของอุ๊งอิ๊งนั่นเอง มันก็เลยก็ดูแล้วกันมันก็เลยเป็นหนามยอกอกหนามตำใจจริงๆแหละเพราะว่าอย่างทุกคนก็คงรู้อะเนาะว่าเวลาก้าวขึ้นมาสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเนี่ยมันก็จะเป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งถูกไหมคะว่าเหมือนที่ผ่านมาอหต.เนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่29แต่มันก็ถูกจารึกเอาไว้เลยว่าเป็นรัฐมนตรีที่มาจากการทำรัฐประหารเป็นรัฐมนตรีที่มาจากหัวหน้าคสช.ถูกไหมมันก็ไม่ได้สง่างามนะแล้วมันก็จะไม่มีวันลบเลือนด้วยมันก็จะอยู่อย่างนั้นต่อไปว่าครั้งหนึ่งเคยมีนายกที่คนเขาไม่เรียกว่า ท่านนายกเขาเรียกกันว่าอหต.ทั้งประเทศอ่ะ เขาพูดกันเลยว่าอหต.อหต.ออกไปอ่ะเนี่ยคือทำให้ทุกคนเขาขนานนามเพราะฉะนั้นเศรษฐาก็เหมือนกันก็ก้าวขึ้นมาในตำแหน่งของนายกรัฐมนตรีคนที่30ก็จริงแต่คุณไม่ได้เป็นอย่างภาคภูมิเพราะใครๆก็รู้ว่าคุณเป็นนายกส้มหล่นนายกหุ่นเชิดเป็นเพียงแค่ลูกน้องของอุ๊งอิ๊งแค่นั้นเองที่เขาเสียบ คุณขึ้นมาเป็นเฮดอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความภาคภูมิใจเพราะฉะนั้นครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ที่คุณเนี่ย ได้ละทิ้งจากแสนสิริ <laughs> คิดว่าจาก CEO นักธุรกิจถูกไหมคะได้มาผงาดเป็นนายกรัฐมนตรีอ่ะครั้งหนึ่งในชีวิตแต่ว่ามันไม่สง่างามเลยเพราะว่าตั้งแต่คุณขึ้นมาบนตำแหน่งเนี่ยมีแต่เสียงก่นด่านะอันนี้พูดจริงๆคือมันไม่สง่างามอ่ะแล้วก็ มีการวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องของความเกรี้ยวกราดขี้โมโห นะใจร้อนไม่ได้ต่างอะไรกับอหตเลย มันก็เลยเป็นที่มาของการที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเราก็อยู่ในรัฐบาลร่างทรงอันนี้ก็เป็นอีกคำหนึ่งที่เป็นหนามตำใจของ เศรษฐานะ เป็นรัฐบาลอึ่งไข่รัฐบาลร่างทรงของประยุทธ์ นะเป็นนายกหุ่นเชิดเนี่ยคำพวกนี้มันก็จะตำใจไปตลอดนั่นแหละว่างั้นเถอะ นะนี่ก็คือในสิ่งที่ทางบก.ปุ๊นะคะได้มองนะคะว่าเป็นเพียงหนามตำใจแค่นั้นเองของประเทศไทย นะเป็นหนามตำใจของ เศรษฐา ของนายกของประเทศไทยคนที่30เนาะประมาณนี้ แล้วก็คุณโยดาบอกกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะถูกต้องเลย คุณ LD บอกว่าเป็นเจ้าวาดหญิงนะคะเห็นด้วยค่ะคุณโยดาบอกว่านอบน้อมนายมากๆจริงค่ะมิเห็นโอ้โหแล้วเขาคือเอาง่ายๆว่าคืออุ๊งอิ๊งอะตัวเล็กถูกไหมแล้วเศรษฐาเนี่ยโย่งอยู่แล้วมันก็เลยทำให้เห็นความแตกต่างไงถูกไหมถ้าสมมุติว่าเขาไปเดินสมมุติว่าอุ๊งอิ๊งไปเดินกับธรรมนัสเนี่ยมันก็ยังไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่ไงแต่ว่านี่มันกลายเป็นว่ามาเดินกับ ทางเศรษฐามันเลยยิ่งเห็นชัดเลยว่า เป็นความแบบเขาเรียกว่าแบบค้อมไหล่อ่ะ คุณติ๊กติ๊กบอกว่าโยงอึ่งไข่ฉายาเศรษฐา นะคะแล้วก็ คุณมงคลด้วยนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนที่เข้ามาย้อนหลังเนาะ มาช่วงหลัง เดี๋ยวนะมี่ขอดูก่อนคุณอะไรเนี่ยคุณ อ้วนพิ้วบอกว่าใช้คล้ายๆชาดาหมายถึงใครเอ่ยคล้ายๆชาดา แล้วก็ คุณจุลายนะคะบอกว่าเสร็จแถ นะคะขี้แพ้ คุณโอลีฟนะบอกว่าเป็นเผด็จการจำแรงโอเคเนาะก็ประมาณนี้